หน่วยกล้วย
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อ คุณครู ขวัญฤทัยโพสี หรือเด็กๆเรียกครูอ้อมก็ได้นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังแพร่ระบาดในขณะนี้ จึงทำให้เรามาเจอกันในรูปแบบออนไลน์นะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้หน่วย นี่เลยค่ะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะว่าคือหน่วยอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ หน่วยกล้วยนั่นเอง วันนี้ครูอ้อมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ลักษณะของกล้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูอ้อมมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
กล้วยผลไม้ใครๆก็ชอบกินกล้วยท้องเขาช้างลิงฉันด้วย กินกล้วยมีวิตามิน กล้วยผลไม้ใครๆก็ชอบกินกล้วยท้องเขาช้างลิงฉันด้วย กินกล้วยมีวิตามินลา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  กล้วยส้มกล้วยหอมกล้วยไข่ขาดไม่ได้คือกล้วยน้ำว้าตัดไปห่อขนมเธอจ๋าส่วนก้านเอามาทำมาก้านกล้วย กล้วยผลไม้ใครๆก็ชอบกินกล้วยของเขาช้างลิงฉันด้วยกินกล้วยมีวิตามิน กล้วยผลไม้ใครๆก็ชอบกินกล้วยของเขาช้างลิงฉันด้วยกินกล้วยมีวิตามิน ลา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  กล้วยส้มกล้วยหอมกล้วยไข่ขาดไม่ได้คือกล้วยน้ำว้าตัดไปห่อขนมเธอจ๋าส่วนก้านเอามาทำมาก้านกล้วย กับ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 พี่
ค่ะ เพลงก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ ได้เคลื่อนไหวตามเพลงกันไหมคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ลักษณะของกล้วยกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ลักษณะของกล้วยมีดังนี้ หนึ่ง สี กล้วยดิบจะมีเปลือกสีเขียว กล้วยสุกจะมีเปลือกสีเหลือง สอง ขนาด กล้วยแต่ละชนิดจะมีขนาดไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับชนิดของกล้วย สาม รูปร่าง กล้วยมีรูปร่างกลมทรงรี สี่ รสชาติ กล้วยมีรสชาติหวาน และมีกลิ่นหอมนะคะเด็กๆ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้ลักษณะของกล้วยกันไปแล้วนะคะ ครูอ้อมก็ยังมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่งผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งเปลือกตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะฝรั่ง ข้อที่สองราชาแห่งผลไม้คือผลไม้ชนิดใด เริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ ทุเรียน ข้อที่สามราชินีแห่งผลไม้คือผลไม้ชนิดใด เริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะมังคุด ข้อที่สี่ผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งเมล็ดตรงกับรูปภาพไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะแก้วมังกร ข้อที่ห้าผลไม้ที่รับประทานเปลือกไม่ได้เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะมะพร้าว ข้อที่หกผลไม้ที่มีเนื้อสีแดงตรงกับรูปภาพไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะแตงโม ข้อที่เจ็ดผลไม้ที่มีเนื้อสีขาวตรงกับรูปภาพใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะกล้วย ข้อที่แปดผลไม้ชนิดใดเมื่อสุกแล้วจะมีเนื้อสีเหลืองเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะมะม่วง ข้อที่เก้าผลไม้ชนิดใดให้วิตามินซีสูงที่สุดเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะฝรั่ง ข้อที่สิบผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งผลดิบและผลสุกตรงกับรูปภาพไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะมะม่วง
ค่ะ เกมก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ ตอบคำถามได้ไหมเอ่ย ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ลักษณะของกล้วยไปแล้วนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หนึ่ง สี สีของกล้วย กล้วยดิบจะมีเปลือกสีเขียว กล้วยสุกจะมีเปลือกสีเหลือง สอง ขนาด ขนาดของกล้วยก็จะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะคะ สาม รูปร่าง รูปร่างของกล้วยเป็นทรงกลมรี สี่ รสชาติ กล้วยมีรสชาติหวาน หอม อร่อยนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ครูอ้อมฝากให้เด็กๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมใส่แมส ล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ ไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ